ครับ สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์ Channel RL นะครับ ก็ขณะนี้มาอยู่ที่อำเภอทุ่งสงนะครับ มาเวียนอัปเดตถนนหนทางหน่อยนะครับ อำเภอทุ่งสงก็จะมี ตอกซอย ต่างๆนะ เอฟ ซี ก็ในซอยนี้ก็จะมีคนมีบ้านเยอะแยะนะ ผมก็จะไปข้างหน้าแล้วกัน ไฟแดงพอดีนะ ขับช้าๆนะครับ ก็ผมกำลังสังเกตดูนะว่าที่นี่เขาปิดแมสกันหรือเปล่า ใช่ฮะ อัปเดตนะฮะสองคนคนสองคนแรกก็ติดแมสแล้วครับ สรุปว่าติดแมสร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่เข้าในตลาดนะ วัคซีนที่ดีที่สุดคือหน้ากากอนามัยนะคนทุ่งสงสวมหน้ากากอนามัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอฟ ซี นี่มีป้ายสโลแกนนะ ข้างบน <coughs> เป็นป้ายเทคนิคนะ สมัยก่อนนะ <coughs> เขามีป้ายลักษณะแบบนี้นะครับ มีจุดคัดกรองด้วยนะ นี่ตรงนี้นะ ที่ที่เต็นท์ตรงนี้นี่ป้ายสีขาวนะ เข้าตลาดก็จะมีคัดคัดกรองนะ มีเมสมีแมส มีแอลกอฮอล์นะ มีตรวจวัดอุณหภูมิเรียบร้อยนะฮะ สโลแกนข้างบนนะครับ ดูข้างบนนะ New Normal นะ คนทุ่งสง สวมหน้ากากอนามัยร้อยเปอร์เซ็นต์ป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับ ก็คือเป็นเส้นหลักนะ ขับไปด้วยดู การ ประชาสัมพันธ์ของ เทศบาล ทุ่งสงด้วยนะครับ นี่ ไม่ประมาทกาดอย่าตกกินร้อนช้อนกลางหมั่นล้างมือ ลดโอกาส ละการระบาดการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะ นี่ ก็คือทั้งซ้ายทั้งขวานะจะเป็นเหมือนลักษณะเป็น ตารางหมากฮอสนะ เอฟ ซี แล้วก็เขาจะมีนะฮะ เขียนป้ายลักษณะแบบนี้นะทุกทุกตำแหน่งนะนี่เส้นตรงนะ ผมก็ เมื่อกี้เลี้ยวซ้ายก็ยังมีขวาก็มีนะ มีหมดเลยนะ เอฟ ซี มีป้ายประชาสัมพันธ์นะ Stop โควิด สิบเก้า คนทุ่งสงร่วมใจสวมหน้ากากอนามัยนะฮะ สวมแมสนะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ ทุกซอกทุกมุมนะ นี่เป็นเส้นหลัก นี่ครับตลาดเลี้ยวซ้ายก็นะไปได้เหมือนกันนะ ไปเจอตลาด นะ แล้วก็ ไปเจอสถานีรถไฟนะ หยุดแป๊บหนึ่ง นี่เงียบเหมือนกันนะทั้งนครทั้งสงขลาทั้งหาดใหญ่ ทั้งทุ่งสงนะเงียบๆนะฮะไม่คือเงียบนะพยายามอยู่บ้านกันนะ เอฟ ซี มันจะได้ปลอดภัยกันทุกคนนะครับ เป็นไงบ้าง ต้นไม้ใหญ่นี้ครับเลี้ยวซ้ายก็จะไปสถานีรถไฟนะฮะแต่ว่าไม่ได้ไปนะ เอฟ ซี เพราะว่า กลัวโควิดนะฮะ พูดคนเดียวไม่ต้องใส่แมส นี่เป็นบ้านเก่าแก่นะเป็นสมัยรถไฟนะนี่ หลังนี้เลยนะ เราก็ตรงไปนะ เอฟ ซี วันนี้ไปอัปเดตถนนทาง หนึ่งเส้น นี่มีสวนนะสวนสาธารณะ สวนเฉลิมพระเกียรตินะหกรอบ พระ ชวพรรษาเนี่ย อ่านไม่ค่อยออกนะฮะ เอฟ ซี ขับรถไปด้วยอะไรไปด้วยนะ เลยข้างหน้าไฟแดงนะไฟเขียวรีบไปนะก็ไฟเขียวซะแล้ว ก็สรุปว่าทุกจังหวัดทุกอำเภอนะทุกตำบลต้องเน้นนะครับ โควิดเราป้องกันได้หากเราไม่ประมาทนะครับ ใส่แมสออกจากบ้านทุกวันนะครับ ครับมาดูตรงนี้นะนี่สโลแกนมีสโลแกนรถไฟรุ่นเก่านะ เป็นรูป รถไฟบริเวณนี้เป็นเกาะ ก็ถือว่า รถไฟทุ่งสงนะเก่าแก่เหมือนกันนะครับ ผมก็พา เอฟ ซี ทุกคนมาเส้นเก่าแก่นะครับที่ คู่ขนานรางรถไฟนะ นี่เส้นเก่าแก่นะครับ เป็นไงครับท้องฟ้าสวยงามนะครับวันนี้ เซเว่นก็มีนะทุกอย่างมีหมดนะ แต่ว่า ความสวยงามก็ยังมีเยอะ ข้างหน้าไฟแดงนะครับ เอฟ ซี ที่นี่ก็ขายของกันปกตินะครับแต่ว่า สโลแกนอ่าใส่แมสทุกคนนะครับ เอฟ ซี ป้องกันโควิดได้ อยู่คนเดียวก็นะเอาออกได้นะแต่ว่าคุยกับเพื่อนนะแล้วว่าคุยกับคนอื่นนะแล้วคนอื่นคุยนะต้องใส่แมสนะเดี๋ยวโควิดจะเข้าในปากของเรานะฮะ ไปกันต่อนะครับ เส้นนี้ก็จะเห็นว่ามีภูเขาอยู่ด้านหลังนะฮะโอ้สวยงามจริงนะ ความยิ่งใหญ่บริเวณนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะฮะใน YouTube และ Facebook นะ TikTok นะไลค์นะฮะ แล้วก็ Instagram แล้วก็ YouTube Facebook Page เป็นไงบ้างครับเหมือนกับบ้านเราหรือเปล่านะฮะ เอฟ ซี ทุกคนขอบคุณนะคนที่ดูไลฟ์สดนะครับแล้วก็คนที่ดูออฟไลน์นะครับแล้วก็ เพื่อนๆต่างจังหวัดนะมาอัปเดต แต่ละจังหวัดไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เส้นเก่านะครับเป็นสี่เลนแล้วก็จะมีเหลือหนึ่งเลนนะให้เหลือสองเลนนะ โอ้มีการใส่ อัปเกรดนะเกาะกลางโดย barrier นี่ ความตื่นตาเนี่ยสนามยิงปืนนะก็มีนะ ตะเวนชายแดนนะฮะตำรวจตะเวนชายแดน ในศูนย์ฝึกนะ เอส ที ที นี่คือประเทศไทยของเรานะครับ บางประเทศก็ยังเป็น ดินแดงนะฮะ ไม่พัฒนาบ้านเราก็อัปเดตเยอะนะฮะ นี่โรงเรียนทุ่งสงนับเลยแล้วนะกำแพงนี่ กำแพง barrier ตรงนี้นะมันจะมี การขันน็อตด้วยนะมันติดกันนะ ขันน็อต สองแผ่นประกบกันนะแล้วก็ขันน็อตแล้วก็ไอ้ตรงที่เป็นช่องนะเทปูนกับ เทปูนนะ ปิดเลย แต่ว่านี่ยังไม่เสร็จนะ ค่อยเป็นค่อยไป แต่ นี่คือการทำ barrier รุ่นใหม่นะเกาะรุ่นใหม่ ลดความเร็วนะนี่เหลือสองเลนนะ เอฟ ซี ตรงนี้นะคือเส้นเส้นเก่านะ เอฟ ซี มันเรียบเรียบรางรถไฟ คู่ขนานมาเลยนะ รางรถไฟขณะนี้อยู่ด้านขวาของผมนะฮะ เนี่ยรางรถไฟอยู่ที่ขอบไหนเนี่ยฮะ เอฟ ซี จะมีขอบเนินเนินอยู่นะครับ ตรงไหนอยู่แถวนี้ก็นะครับ inbox มาได้เลยนะว่าไปอัปเดตที่จังหวัดไหนอำเภออะไรนะ เผื่อผมสนผมได้ไป ก็เห็นว่ามีรถบัสวิ่งตรงนี้ด้วยนะฮะไม่ต้องวิ่งผ่านอ้อม นี่หาดใหญ่ ทุ่งสงนะครับวิ่งทางนี้เลยนะมินิบัส เข้าข้างในเลยนะ นี่ ด้านขวาผมนี่ท่านอยู่บนเขาอยู่นะฮะ เป็นเนินเนินอยู่ ข้างหน้านะฮะห้ามแซงนะอันตราย อันตรายนะฮะ เป็นไงบ้างครับลีลาในการขับรถนะอย่าลืมนะมีสติ นะมีสตินะในการขับรถแล้วก็ คาดเบลต์ใส่หมวกกันน็อกนะฮะ ถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ก็ใส่หมวกกันน็อกรถสี่ล้อสิบล้อก็เทรลเลอร์ต่างๆก็ใส่ คาด belt นะ ขอนิดนึงนะเผื่อใครมา นี่นะครับแล้วก็ เป็นไงบ้างฮะถนนหนทางทางใต้ก็ เขียวตลอด นะมีสตินะฮะ มีสติพักผ่อนเพียงพอนะฮะ ไม่เล่นยาเสพติดนะไม่ดื่มสุรานะครับ แล้วก็ ไม่โกรธภรรยาที่บ้านนะอย่าบุดวิดอันตรายนะ ขับรถต้องมีสตินะไม่เครียดไม่อะไรนะฮะ ลดความเร็วนะฮะ reduce speed นะ ข้างหน้ามีถนน เส้นรางรถไฟนะตัด นี่ก็คือเส้นสายเก่านะครับ แต่ว่ามันก็นะ ฝั่งสายใหม่ถนนเอเชียมันจะเร็วกว่านะจะเข้าทางสงขลาไอ้ทุ่งสงบริเวณไหนก็ได้นะได้หมดเลย มีหลายช่องทางนะ นี่ฮะ รถไฟเตือน โรงเรียนจำปาดะจำปีจำปานะ เอฟ ซี โรงเรียนจำปี นี่ โอเคนะครับ พามาดูนะถนนหนทางเรียบร้อยแล้วนี่ ไปซ้ายนะพัทลุงนะขวาไปสุราษฎร์นะครับ เอฟ ซี ผมขอไปพัทลุงแล้วกันนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะเป็นกำลังใจอัปเดตหนทางด้วยนะฮะ นี่ถนนท่าน เอเชียนะหมายเลขสี่หนึ่งนะครับหรือว่าถนนเอเชีย ทางหลวงหมายเลขสี่หนึ่งนะครับถนนเอเชีย เอช เอส สองนะครับ ขอบคุณครับ